ก็ขอสวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ <laughs> หลังจากห่างหายกันไปเฮิง ป้าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายเว็นแล้วเนาะ ก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็อีมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกใหม่อีกแล้วเด้อค่ะ เพราะว่ามีเอฟซีเขาโทรเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ว่าให้ป้าสอดให้เบิ่งดีๆ คักๆ แด่ ยังเฮ็ดบ่เป็นเทื่อว่าซั่น <laughs> ป้าก็เฮ็ดให้เบิ่งหลายคลิปจังแล้ว วันนี้ก็บ่อยาก ว่าอยากเฮ็ดให้มันเป็นว่าซั่น ยังงงอยู่ว่าสอดจั่งใดว่าซั่น ให้สอดชัดคักๆ ชัดๆ แด่ว่าซั่น <laughs> ป้าก็บ่รู้เฮ็ดจั่งใดเนาะ คลิปใดก็เฮ็ดคือเก่านะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ค่อยว่างเนาะ ช่วงนี้ป้าบ่ค่อยว่าง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ ลมเย็นดีมะเนี่ย เฮ็ดจับไว้แล้วเนาะ มื้อนี้ป้าจับเป็นสนีไว้ละ จับเป็นลูกๆ ไว้แล้ว ได้ด้ามหนึ่ง ได้ด้ามหนึ่งก็เอาเนาะ เฮ็ดด้ามเดียวให้เบิ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ มันบ่มีคนจับให้เนาะ ลูกก็บ่ว่าง มาซะนี่ก็คือมืด เอามาทางนี้เบิ่งอีกเนาะ ปึ๊บ อันนี้กล้องอยู่ฝั่งทางตรงข้ามกันกับป้าเนาะ เดี๋ยวป้าอีเฮ็ด เอาใส่นี่เนาะ ป้าก็เฮ็ดให้เบิ่งซะนี่สู่อันเนาะ แล้วเราก็โค้งมาเนาะ โค้งที่หนึ่ง แล้วก็โค้งที่สอง ที่สองวางบนเด้อค่ะเด้อ ที่สองวางบนมานี่ เดี๋ยวป้าเฮ็ดให้เบิ่งอีกใหม่กัน เอาใหม่เนาะ เอาใหม่เนาะ เฮ็ดให้เบิ่งสองรอบเด้อค่ะเด้อ รอบ เอาวางไว้แบบนี้แล้ว ปึ๊บ นี่ นี่ อันนี้เป็นการเริ่มต้นเด้อค่ะเด้อ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง วางบน เอาโป้มือ เอาโป้มือบีบไว้ซะนี่เนาะ รอบที่สอง นี่ เนี่ย เนี่ย <coughs> เห็นบ่เนาะ หนึ่ง สอง ซะนี่ เอาลอดมานี่ เอาเส้นที่เฮาโค้งมา อันที่สองลอดมานี่เด้อค่ะเด้อเนี่ย โค้งมาแล้วลอดมานี่ แล้วก็ดอกหญ้าใส่ ดอกหญ้าใส่ แล้วก็ดึง นี่ มันก็อีหัดเนาะ เส้นที่เฮาโค้งมา มันก็อีลอดมา ลอดมานี้ แล้วก็สุกออกมาบนเส้น บนเส้นนี้เด้อค่ะเด้อ บนเส้นนี้ นี่ นี่ แล้วก็โค้งไปอีก มัน อันก็เป็นลายเดิมเด้อค่ะเด้อ โค้งที่หนึ่ง แล้วก็โค้งที่สอง วางบน แล้วก็เอานิ้วมือนี้ <laughs> วาง เอาดอกหญ้าวาง ก็เฮาก็ปล่อยมือแล้วก็ดึงปึ๊บ นี่ เส้นที่เฮาดึงหัดนี่มันอยู่ล่าง เส้นดึง เส้นส้นยาวๆ นี้อยู่บน โค้งมา ปึ๊บ ลอดมานี่ ปึ๊บ เห็นบ่น้อ เห็นชัดบ่น้อ โอ๊ย ปึ๊บ <laughs> บ่มีคนจับให้คือเก่า แต่บางคนก็เข้าใจง่ายเนาะ บางคนก็เฮ็ดได้ ปึ๊บ โค้งมาหนึ่ง สอง เอาลอดมานี่ นี่ ลอดมานี่ให้มันเป็นแบบนี้ ดอกหญ้าใส่เนาะ กระแบก ปึ๊บ ลอดมานี่ โอ้ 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 เส้นยาวนี้อยู่ทางหน้า เส้นกกนี่อยู่นี่ ปึ๊บ เห็นชัดบ่น้อ พี่น้องคนที่เข้ามาเบิ่ง ว่ามื้อนี้บ่ได้ติดไมค์ คืออีเสียงบ่ดังปานใด วางไมค์กัน ปึ๊บ บ่ชัด เอามือจุ่มน้ำกัน เฮ็ดมือซ้ายต้องเอามือมันจุ่มน้ำ ให้มันติดกันมาตลอดแล้วเราก็จับโค้งเด้อค่ะเด้อ จับโค้ง โอ้ย เจม นี่ ให้มันเรียงกันมาซะนี่ดีๆ เด้อค่ะเด้อ อย่าให้มันห่าง อันนี้ก็ให้มันเรียงมาซะนี่ตลอด นี่ก็โค้งมา ปึ๊บ นี่ ก็จับออกมานี่ ลอดใต้เส้นนี้เด้อค่ะเด้อ เนี่ยเด้อ ลอดใต้เส้นกกนะเด้อ เส้นนี้คือเส้นกกเนาะ เส้นนี้คือเส้นกก เราเอาโค้งมาทางบนนี้ปึ๊บ เอาลอดเส้นกกเลย นี่ ลอดเส้นกกมานี่ งงบ่คะน้อ <laughs> ผู้บ่เคยเฮ็ดก็ยังแข็งๆ อยู่นะเนาะ แข็งกระด้างอยู่ ปึ๊บ โอ้ย ลมแฮงจังเลย ดอกหญ้าแฮงจังมื้อนะ หญ้าแฮงก็แข็ง บ่ค่อยนั่น หัดบ่อยู่ เก้าอี้นั่งก็ต่ำ เตอร์แม่จะกลับมากี่โมงอะเตอร์
ฮะ
แม่จะกลับมากี่โมง 5 โมงนู่นเหรอ
4 โมงครึ่ง
อ๋อ 4 โมงครึ่ง ลมแรงจังเลย ลมเย็นน่ะเตอร์ ลมเย็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือสองอัน สอง 18 โอ้ เฮ็ดมือซอย แห้ง แข้งแห้ง เฮ็ดบ่ดีเลยแข้ง ลมแรง เมื่อเช้านี้ก็ส่งเข้าไป มัดสี่มัดครับ
ไปไหมอะ
ไปอะไรอ่ะ ฮะ
วันนี้ยายไปไหม
โอ้ ยายไปเดินมาวันนั้นนะ ยายหมดไปเป็นพันเลย
เดินอะไรอะ
เดินหน้าอำเภออะ
เหรอ
เออ วันที่ ยายไปกับมีตังอ่ะ กับแม่อะที่ปู่มาส่งที่วันนั้นอ่ะ ยายไปเดินมาแล้ว
มีมาส่งอะไร
ก็วันที่ยางรถแบนอ่ะ
เหรอ
ยายไปเดินมาแล้ว
เหรอ ไม่อยากให้ยายไปอีก
ฮะ
ไม่อยากให้ยายไป
ไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไปดูไง
<laughs> ก็ยายไปดูมาแล้ว ยายไปซื้อมาหมดแล้วอะมันจะมีของที่ยายต้องการอีกเหรอ
นี่มีกับข้าวตั้งเยอะตั้งแยะ
อ๋อ ให้นาตุ้ยซื้อมาเผื่อไม่ดีเหรอ
ไม่เอา
เนี่ย ไม่ได้แช่น้ำ แขมมันแข็งอะ ไม่ดีเลยอันเนี้ย แดดร้อนแขมแข็งลมก็พัด ทำไม่สวยเลย ต้องแช่นานๆ ไม่สวยเลย อันนี้ไม่สวย ห่างตรงนี้นิดนึง ว่าแม่นว่ามันอีงามตลอดไป <laughs> ได้แล้วจ้า เดี๋ยวป้าอีพามาเบิ้งป้าอันทาเด็ดจ้ะ ทากะผสมขี้ยางไว้แล้วเนาะผสม ใส่อันกระโปะเก่าๆไว้ละ วันนี้เราก็มาทาตามนี้เด้อค่ะเดี๋ยวนี้ ทาเบิดเนี่ยวันนั้นมื้อนี้ทาให้เบิดเลยตั้งแต่นี้มานี้ กันบ่ให้มันรุดง่ายเนาะเนี่ยปึ๊บ อย่าทาไล่ๆถ้าทาไล่ก็ย้อยไปซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ทาพอมันทั่วๆก็พอ อันนี้บ่งาม มันเป็นนำอันแค้มแข้งให้ แค้มบ่ได้จุ่มน้ำ มาฮอดก็เฮ็ดพร้อมเลย มันอีเป็นซะนี่เด้อฮะแค่มันแข็ง มันอีบ่งาม นี่เรียบร้อย ทาแล้ว แล้วก็ไปตาก ร้อน มื้อนี้ได้สามอันหนึ่งเพราะว่า เวียกไล่ให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ คัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็คันเฮ็ดบ่ถึกบ่ได้ซั่นใดก็ให้คอมเมนต์มาถามป้าอีกเด้อจ้าเด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดี